ในการประชุมสุดยอดผู้นำภาคธุรกิจ
อืม
ของ apec นะ วันที่ สิบเจ็ด ก็พาดหัวว่าอย่างนี้นะในแถลงการที่แจกกันนี่ ยึดมั่นในความตั้งใจเดิม ร่วมกันส่งเสริมการพัฒนา เปิดหน้าใหม่แห่งความร่วมมือในเอเชียแปซิฟิก
ค่ะ
ผมฉายหนังตัวอย่างให้ฟังนิดหนึ่งทางนั้นคุณแอนไหนๆก็ไหนๆแล้วนะ
อืม ค่ะ
คือท่านนายกเนี่ยของนายกเราพูดไปแล้วเมื่อวานนี้
ค่ะ
ของประธานสีจิ้นผิงนะเมื่อวานเราก็พูดไปนิดหน่อย ผมเอาสักย่อหน้าแล้วกันนะ
ค่ะ
อันนี้ก็ต้องไปถอดความไปถอดรหัสกันนะฮะท่านสีจิ้นผิงว่าอย่างนี้ พวกเราต้องเดินอยู่บนเส้นทางแห่งการพัฒนาที่สันติ ภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกเคยผ่านความยากลำบากของสงครามและความผันผวนแปรปรวน จะตกเป็นจนตกเป็นพื้นที่ถ่วงดุลอำนาจของประเทศมหาอำนาจ และเต็มไปด้วยปัญหาความขัดแย้งของโลกสากล
ค่ะ
ประวัติศาสตร์ได้บ่งบอกพวกเราว่าการเผชิญหน้าของเครือข่ายและกลุ่มประเทศ ไม่สามารถแก้ปัญหาได้ อคติและการดูถูกแบ่งแยก จะนำมาแค่ จะนำมาแต่ภัยพิบัติ เป็นเพราะด้วยเหตุว่า ได้หลุดพ้นจากสงครามเย็น ภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกโดยเฉพาะเขตเศรษฐกิจขนาดปานกลางและย่อม จึงสามารถพัฒนาก้าวหน้าอย่างทันสมัยปาฏิหาริย์แห่งเอเชียแปซิฟิกจึงเกิดขึ้นได้
อืม
แล้วสุดท้ายท่านก็ย้ำนะในในในส่วนนี้นะจริงๆยาวหลายหน้านะ
ค่ะ
สีจิ้นผิงบอกว่าภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก ไม่ใช่สวนดอกไม้ของใครสักคนนี่
อืม
ไม่ควรกลายเป็นพื้นที่ถ่วงดุลอำนาจของประเทศใหญ่ ความมุ่งหวังที่สร้างสงครามเย็นใหม่ ประชาชนจะไม่ยอมรับแน่นอน ยุคสมัยก็ไม่อนุญาตแน่นอนเหมือนกันแม่ ส่งสัญญาณถึงพี่เบิ้ม บางประเทศหรือเปล่าไม่รู้
อืม
ไปอ่านดูนะครับมีวรรคทองมี มันเป็นถ้อยแถลงที่สำคัญยิ่งนะเป็นการ
ค่ะ
แต่ว่า ก็มีท่าทีรอมชอมอะไรเยอะนะ
อือฮึ
อันนี้ผมได้มาเมื่อ ตัวเล็กมากอ่านต้องเพ่งนะ
ค่ะ
จริงๆใน
ค่ะ
เมเนเจอร์ออนไลน์ในหลายสื่อตอนนี้
เอามาพิมพ์ละ
เอาไป quote คำพูดกันหมดแล้วโดยเฉพาะวรรคที่ผมอ่านเมื่อสักครู่นะ
ค่ะ ค่ะ
ที่ว่าภูมิภาคเอเชียไม่ใช่สวนดอกไม้ของใครสักคนเนี่ยนะ
อืม นะ